ก๋วยเตี๋ยวสิบบาทยายบัวหลาเดี๋ยวเรามาจัดกันครับดูนี่นี่ถึงนี้แล้วครับปากทางเข้า สวัสดีครับเพจตาอ้วนชวนหิวนะนี่ครับ เรามาก๋วยเตี๋ยวสิบบาทนะครับ ของ ป้าบัวหลาอ่ะนี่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 ร้านนี้ ตรงนี้เขาเรียกอะไรป้า
เขาเรียกว่า หนองแปลงก็เรียกหนองสาริกา
นี่ครับนี่ครับนี่ครับมาเรามา
วันนี้วันนี้ฝนตกลูกค้าก็ไม่ยังไม่ค่อยมา
ก๋วยเตี๋ยวสิบบาท นี่ครับนี่ครับ บรรยากาศภายในร้าน บรรยากาศในร้านนี่ครับน่านั่งไหมเป็นเพิงบ้านๆอยู่กับบ้านเลยนี่ บรรยากาศนี่ นี่ครับ
แม่น้องเตยเอาอะไร
อ่า เรามาดูป้าขายอันนี้ขายเท่าไหร่เนี่ยชามเท่าไหร่เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ได้ เอาเส้นเล็กบาทจ้ะ
สิบบาทเหรอโอ้โอเคอ่ะ ป้าผมขออนุญาตเข้าครัวเลยนะถ่ายเนาะโอ้ใช้เตาฟืนด้วยเหรอ
เตาฟืนจ้ะ
เออประหยัดแล้วเนาะโอ้เตาเต็มเลยเนี่ยป้า นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ อ่าแล้วอันนี้ชามเบลเลยนี่ป้า ชามใหญ่ขนาดนี้ห้าสิบเดี๋ยวป้าขอขออนุญาตหน่อยนะ
จ้า
ป้าเปิดไฟให้ผมหน่อย <laughs> อยากให้เปิดไฟสว่างสว่าง จ้ะจะได้เห็นสวยๆ
เออ
นี่ครับคุณผู้ชมป้ากำลังทำอยู่นะขออนุญาตป้าเข้าไปข้างหลังดูป้าขอนิดนึงขอดูชามหน่อยโอ้โหมันใหญ่จังป้าอย่างนี้เท่าไหร่อ่ะ
จ้า มี ห้าสิบสามสิบสี่สิบยี่สิบสิบบาทมีทุกอย่างเลยจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวชี้ทิ้งนะ ห้าสิบสามสิบ
ห้าสิบสามสิบสองยี่สิบสี่สิบ
ยี่สิบ สี่สิบ
สิบบาท
สิบบาทโอ้โหชามตามขนาดเลยโอ้โห
ใช่ เออ
สุดยอดเลยอ่ะอ่ะ
ลูกสาวก็ซื้อมาให้ก็
เออดีดีอ่ะเดี๋ยวผมดูชามละห้าสิบก่อนนะโคตรใหญ่เลยป้าชาม
แม่น้องเตยเอายี่สิบใช่ไหมยายน้องเตยอ่ะ
จ้า
แล้วนี่ใครเขาสั่งชามละห้าสิบป่ะ
โอ้ยขายดีนะ
เหรอเออนี่ครับ
โอ้เราโอเคนะ
นี่นี่แอบมาดูนี่ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ อ่าชามเล็กก่อนนะ ป้ามีก๋วยเตี๋ยวอะไรบ้าง
มีก๋วยเตี๋ยวโครงไก่อันนี้โครงไก่
เตี๋ยวโครงไก่ด้วยเหรอโอ้เอาแล้วงานเข้าแล้วของจริงเอา
เนี่ยโครงไก่ ใช่ เตี๋ยวโครงไก่ก๋วยเตี๋ยวหมู
ยาว
น้ำตกก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใส
เดี๋ยวเนื้อมีไหม
มีต้มยำ
เดี๋ยวเนื้อไม่มี
เอายามา
เตี๋ยวแห้งก๋วยเตี๋ยวเนื้อไม่มีจ้ะไม่ได้ขาย ขายไม่ได้ผิด
ร้านป้าบัวอะไรนะบัว
ป้าบัวหลาจ้ะ
บัวหลา
นี่ครับโหหมูเต็มเลยป้าหั่นหมูไว้แบบนี้เลยอ่ะ
ใช่หั่นไปอย่างนี้แหละ ก็ไม่พอขายนะแค่เนี้ย
เออ
นี่ครับ
ดีนะลูกค้ายังไม่เยอะนะตอนนี้
ใช่ใช่ตอนนี้
มาก่อนเลยผมทิ้งมาก่อนเลยป้า
เออ
นี่ครับ
ถ้าเที่ยงนี่สงสัย
ผมจะบอกให้เอาร้านเนี้ยคุณผู้ชมขายกันชามละสิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทสี่สิบบาทห้าสิบบาท
ใกล้เที่ยงแล้ว
ได้
เออ
ร้านขวัญใจมหาชน
ครับ
เอาน้ำตกน้ำใสจ้ะ
น้ำใสน้ำใส
นี่ครับ
อย่างนี้ชามเท่าไหร่อะครับ
ยี่สิบจ้า
ยี่สิบบาทเองครับโห
โอ้
เยอะนะ
เยอะจ้า
นี่เอาป้าระวังให้ผมดูตรงนี้หน่อยได้ไหมอ่ะตรงถาดเนี่ย
เออ
นี่ดูดิดู โอ้ เยอะจังเลย นี่ครับยี่สิบ โอ้ยเยอะจัง อ่ะโอเคผมต่อด้วยมีคนถามต่อไหม
ไม่มีจ้ะ
ก๋วยเตี๋ยวโครงไก่ทำเท่าไหร่ป้า
ห้าสิบจ้ะ
เอาจัดมาป้าก๋วยเตี๋ยวโครงไก่ก่อนเลย
เอาเส้นอะไรจ้ะ
อ่าเส้นหมี่ขาว
จ้า
นี่ครับบรรยากาศเตาฟืนเตาถ่านบ้านๆนี้ครับมีอะไรก็ใส่ๆนะป้าเนาะ
จ้า ใช้ฟืนเลยจ้ะ
นี่นี่นี่ดูดู ไก่โครงไก่นี่นี่
จ้ะของแท้
พี่ผมชายมาเร็วเร็วเร็ว
อุ้ยมันหนาว
พี่ผมชาย
อะไร
ตกหนาว
เฮ้ย
โอ้ป้าโอ้ยนี่ครับโครงมาเริ่มเลย นี่
เอามีขาวนะ
มีขาวจ้ะ
ไม่ทันเลย
นี่ครับ
เออน่ากินโครงไก่นะเนี่ย
เนื้อเต็มๆอ่ะป้า โครงไก่แบบมีเนื้อเลยเนาะเขาไม่ได้เลาะเนื้อออกเลยเนาะเนื้อติดโครงเยอะ
ไม่จ้ะ ไม่ได้มีโครงไก่อย่างเดียวนะต้องมีอาหารเสริมอีกนะ
มีอะไรอีกอ่ะ
มีอะไรอยู่จ้ะ
อ่ะเดี๋ยวเราดูกันมีอาหารเสริมเพิ่มอีกใช่ไหม
เดี๋ยวมีอาหารเสริม
นี่มีเลือดมีอะไรใช่ไหม
ใช่
โอ้โหดูดูชาม เนี่ย คุณผู้ชม โครงไก่นี่ต้มเปื่อยเลยใช่ไหมป้า
เปื่อยแล้วจ้ะ
ครับ
โอ้
นี่อะไรเนี่ย
เนื้อจ้ะ
โอ้มีเนื้อให้ด้วยโอ
เนื้อ โอ้ย
้ยป้า
มีเนื้อมี
ชามเท่าไหร่เนี่ยชามโตเนี่ย
ห้าสิบมีเนื้อมีตับ
ห้าสิบคุ้มนะ
คุ้มค่ะ
เออ
นี่ครับ
คุ้มค่าเลยอ่ะ
ขายทุกวันแม่ค้าก็คุ้มจ้ะ
แม่ค้าก็คุ้มอะกำไรน้อยแต่กำไรนะนะใช่ไหมป้า
เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ค้าคุ้มหรือลูกค้าคุ้มเนี่ยผมงง
แม่ค้าก็คุ้มลูกค้าก็คุ้ม
โอ้ป้าโคตรเยอะเลยใส่
ก็กินได้เหมือนกันแม่ค้าก็
นี่
คุยแล้วหยิบเพลินหรือเปล่า
ไม่เคยจะขายอย่างนี้ทุกวันเลยจ้ะ
โอ้โหคุณผู้ชม
ขายอย่างนี้ทุกวัน
ป้าบัวหลานะจำชื่อนี้ไว้นะมากินกันเองนะอาจจะอยู่ไกลนิดนึง
ป้าบัวหลาขายมานานยังอะตรงเนี้ย
ตรงนี้ขายมาปีกว่าๆแล้วจ้ะ
ก่อนขายอยู่ไหนป้า
แต่ก่อนนี่ขายบ้านใน อยู่อยู่อยู่
บ้านนานี่คือ
บ้านในอยู่ข้างใน
บ้านในใช่ไหมอ๋อ
ไม่ใช่ร้านอยู่ข้างในแต่ก่อนเนี้ย
นี่ครับป้า
อันนี้เอาน้ำตกเอาน้ำใสจ้ะ
น้ำใสป้าโอ้ป้าผมยกชามขึ้นมาให้ดูด้วยนะดูดิคุณผู้ชมดูชามโอ้ยโคตรโหด โอ้ยป้าวิทน้ำจะหมดแล้วเนี่ยไหนถือมาหน่อยอย่างนี้หน่อยโอ้โห
ห้าสิบ
เดี๋ยวนี้มันต้องอะไรใหญ่ๆนะ
ห้าสิบ ห้าสิบเอาเทียบกับกระจาดกระจาดไอ้นี่แล้วกันนะดู
โอ้โห
ขนมจีน จุกๆไปเลยคุณผู้ชม
โคตรใหญ่เลยอันนี้
นี่ครับเอาเราปิดคลิปนี้กันก่อนนะ นะ เราต่อชามละสิบบาท จังหวะป้าถ่ายถ่ายยากนิดนึงร้านป้าก็จะถ่ายยากนิดนึงเพราะว่าเราหันหลังให้กัน
ใช่
เออ
ร้านปลาร้านเล็กเลย
ระวังลื่นนะเดินไปทางนู้นอ่ะ
มีลูกค้ารออยู่คนแล้วตรงนั้น
นี่ครับ สิบบาทนะ
สองคนแล้ว หน่วยคนหนึ่ง
ดูอีกคนนึงข้างหลังอีกคนนึง
นี่ครับ
เออ
เออ
ปรุงใส่กันอย่างนี้เลย ป้ามือไม่ลั่นใช่ไหม
ไม่จ้ะ
<laughs> โอเค
มันติดหมูมันติดไปก่อน
อ๋อนึกว่าป้ามือลั่นให้เจอจุกๆอย่างนี้เลย
ไม่นั่นนะป้าก็ใส่อย่างนี้ทุกวันแหละ
ป้ามือหนักใช่ไหม
ใช่ป้ามือหนัก
อืม
มาเดี๋ยวขอสิบบาทมาก่อนเลย
ป้าเป็นคนชอบมือหนักใส่แล้วใส่อีกกิน
นี่ อ่านี่ครับป้ายกชามมามามาราดน้ำหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวก่อน
อันนั้นแห้งเหรอ เอาเอาราดน้ำเลยนะจะได้สวยๆนี่ครับอันนี้สิบบาทคุณผู้ชมดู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 
ราดน้ำเลยจ้า จ้าอันนี้สิบบาทจ้า
นี่สิบบาทจุกๆไปเลยเอาอ่ะเดี๋ยวผมจะเทียบกับห้าสิบไปดู นี่คุณผู้ชม
อันนี้แห้งไม่ใช่
โคตรโหด โอ้ย ดู
พ่อกับลูกเลย
มา มาแล้วครับก๋วยเตี๋ยวป้าบัวหลาชามยักษ์ห้าสิบชามเล็กสิบบาทดูโอ้โห เป็นยังไงบ้างอาลุงยกเลยวางเลยครับนี่สิบบาทนะลุงนะ ห้าสิบโอ้โห คุณผู้ชม โอ้ หมดไหมครับแบบนี้ นี่ครับ อือหือ อือหือ สุดยอดไปเลย โอ้โหป้า โครงไก่ใช่ไหมเนี่ยก๋วยเตี๋ยวโครงไก่
ใช่ใช่เดี๋ยว
นี่ครับชามดูชาม นะครับ นี่ครับโครงไม่ใช่น้อยๆเนื้อแน่นๆหนักๆเลยเนี่ยโอ้โหนี่ครับสุดยอด โอ้โห
อันนั้นชามเดียวใช่ไหม
นี่ครับเราก็มาดูกัน อันนี้ทำชามใหญ่หรอป้า
ใช่ห้าสิบ
ห้าสิบนะครับ ถ้าเป็นในกรุงเทพผมว่าร้อยหนึ่งอะ
น่าจะถึง
น่าจะถึงนะป้านะ
ใช่
โอ้
แต่ของป้านี่ห้าสิบ
เว้ยพี่เข้าไปเลยเข้าไปเลย
ป้าก็ขายอย่างนี้ทุกวันเลยนะป้าก็จะขายดีอยู่ ล้างก่อนจ้ะถ้าไม่ล้างก็มัน
ล้างเส้นก่อนนะ นี่ครับ ที่สมชายกลัวพลาด โอ้ป้า
ห้าสิบ เรียกอาหารสด
แถวนี้เขาเรียกป้าว่าอะไรกัน
ป้าบัวหลา
ป้าบัวหลานะ เรียกว่าป้าบัวหลาจุกๆ โอ้โหป้าสุดจริง
สุกจริงไหม
สุดจริงครับผมเพิ่งเคยเจอผมถ่ายมาเยอะขนาดเนี้ยผม
อืม
เหรอ
ว่าร้านเนี่ย ที่สุดในฉะเชิงเทราแล้ว
โหแล้วไม่ผิดหวังที่มา
อืม ผมบอกแล้ว ที่สุดในแปดริ้วแล้วผมเจอก๋วยเตี๋ยวโครงไก่
มาหาป้าโบราณนี่ไม่ผิดหวัง
โอ้
ป้าป้าทำมานานยังก๋วยเตี๋ยวโครงไก่หรือเพิ่งเริ่ม
อันนี้เพิ่งเริ่มเลยจ้ะ
เพิ่งเริ่มใช่ไหมอ๋อ
แต่ก่อนก็ไม่ได้ขายแบบนี้
เออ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 เมื่อก่อนขายสิบบาทใช่ไหม
ใช่แต่ก่อนขายสิบบาทขายยี่สิบ พอมาอยู่บ้านนอกตรงนี้ก็เลยจะขาย
นี่โอ้โหใส่เส้นนี้ด้วย
เออ
อันนี้เป็นแห้งใช่ไหมป้า
ไม่ใช่น้ำน้ำ
น้ำเหรอ
น้ำใสน้ำตกจ้ะ
อ่าเอาน้ำตกครับ
นี่ครับ
น้ำตก
โอ้โห โอ้โห อ๋อป้าจะใส่ทีละหน่อยนะ
ใช่จ้ะน้ำไม่
ใช่ไม่งั้นมันไม่สุกนะ
ใช่จ้ะ
โอ้โหชามละห้าสิบคุณผู้ชมดูเอา เรียบร้อยเอาป้าโอ้โหดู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  ความต่าง ดูความต่าง เรียบร้อยครับมาคุณผู้ชม ใหญ่ไหมครับมันเริ่มเลยป้าบัวหลานะครับคุณผู้ชมตรงนี้เขาเรียกอะไรป้าบ่อยทิ้ง
เขาเรียกว่าหมู่สิบเอ็ด
หมู่สิบเอ็ด
น้องสาลิกา
หนองสาลิกานะป้ายติดปากซอยว่าก๋วยเตี๋ยวป้าบัวหลาสิบบาท
จ้ะ
โอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปกินกัน ก๋วยเตี๋ยวโครงไก่ชามละห้าสิบกับชามละสิบบาทมาแล้วโอ้โหลุงเอาเลยวางเลยครับ คุณผู้ชมดูโอ้โห เอาวางเลยลุงนี่ครับ นี่ครับ นี่ดูน่ากินไหมครับ โคตรใหญ่ นี่ครับ สุดยอดโอ้แห้งมีน้ำซุปให้ด้วยเหรอลุงเหรอสุดยอดเลยครับ
ชามเล็กสิบบาท
มีชามใหญ่โอ้โห เอาขอบคุณมากครับลุงโอเคครับ เดี๋ยวเรากินกันนะมาครับคุณผู้ชมวันนี้ตาอ้วนชวนหิวอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวสิบบาทป้าบัวหลานะครับแถวหนองสาริกาหนองสาริกานี่เขาเรียกแถวนี้เขาเรียกอะไรนะ หนองสาริกา เนาะอ่าแปลงยาวเนาะแปลงยาวอ่ะ เรามาดูกันป้าบัวหลามีก๋วยเตี๋ยวสิบบาทแบบโบราณนี่นี่คุณผู้ชม เอาแบบเล็กๆน่ารักน่ารักอย่างนี้นี่นี่นี่สิบบาทโคตรเยอะดูนี่นี่โคตรเยอะเอาแต่เราคุณมาดูห้าสิบอ่ะนี่ครับสิบบาทนี่ครับเราสั่งนี้อ่ะความต่างดูดู แล้วดูห้าสิบ
โน้ตใครตา
โอ้เยอะไม่ได้ยกไม่ไหวโคตรเยอะกินไม่หมดบอกเลยโคตรเยอะโคตรหนัก
เรียกกะละมังเลยเนอะ มันเป็น มันเป็นแบบกะละมังเลย
โอ้ร้อนร้อน โอ้บอกเลยว่าสุดยอดจริงครับ มานี่ครับก๋วยเตี๋ยวโครงไก่นะคุณผู้ชมโอ้ยหนักมากโคตรเยอะ กินประมาณผมชั่งแล้วจะสองสามโลอ่ะ อ่ะเรามาชิมกันเลยนะคุณผู้ชมนี่เดี๋ยวเราให้ดูกันอ่ะให้ดูก่อนโครงไก่เน้นๆอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมดูโอ้โหเนื้อเน้นๆเลยนะลุยๆอย่างนี้นะ นี่ให้อย่างนี้เลยนะครับโอ้โหนี่ครับแล้วก็มีเนื้อมีหมูด้วยนะใช่ไหมเนี่ยหมูเออหมูลูกชิ้นนี่ครับนี่มาเดี๋ยวเราจัดลองชิมน้ำซุปนี่ครับมียังยันนี่ครับตัวเด็ดเลยนะครับนี่คอไก่
อืม
เราชิมนะเราชิมนี่นะคุณผู้ชมชิมก่อนเลยนะว่าอร่อยไหม โอ้โห หวานน้ำซุปไก่แล้วก็นัวครบรสจบครับไม่ต้องปรุงเลย คุณผู้ชมเนี่ยลองดู
น้องอ้อยก็มีฝัน
เอากลับบ้านได้ไหม
อร่อยสุด
อ้อยก็มีนะ
ผมบอก
ชาม
อ้อย
เลยสุด
นี้เท่าไหร่นะอีกรอบหนึ่ง
เขามันมีเมนรถด้วยนะ
ชามเนี้ยเท่าไหร่วะห้าสิบแล้วคุณดูดิ ไม่มาก็บ้าแล้วแต่ต้องหาวันมากันนะอยู่ลึกหน่อย เดี๋ยวปักหมุดไปให้ดู แล้วดูบะหมี่ โอ้ยบะหมี่โครงไก่นี่ครับ skill แทะคอไก่นะคุณผู้ชมไม่หลุดจริงนะจะลองดูหลุดจริงเปล่า
เปื่อยมากเลย
เปิดลุยๆครับ นี่ครับโอ้โหหลุดหมดเลย นี่ครับ ลุยๆอย่างนี้นะคุณผู้ชม นี่ครับโอ้โห อืมอืมอร่อย ไม่ต้องปรุงเลยหวานกลมกล่อมน้ำซุปไก่ นี่ครับเส้นหน่อยนะ โอ้ร้อน อร่อยนี่ครับนี่ตัวเด็ดตัวเด็ด มาทั้งโครงนะครับ
มันท้าย
นี่มาทั้งโครงก็มีบรรท้ายอย่างนี้ครับ
บ้านไปดีกว่าไหม
นี่ครับ
จะได้
จัดเลยครับ
ดีไหม
อืมอร่อยอืม
อ๋อเหรอ
เราก็ฝากก๋วยเตี๋ยวป้าบัวหลาด้วยนะก็ฝากด้วยใครอยากกินชามใหญ่ๆยักษ์ๆห้าสิบบาทแบบนี้หนองสาลิกาเดี๋ยวปักหมุดไว้ให้ก๋วยเตี๋ยวป้าบัวหลาดูใหญ่ๆจุกๆกะละมังอย่างนี้เลยครับ แต่สำหรับใครสายแบบกระเพาะน้อยๆสิบบาทก็จุกได้นี่สิบบาทโคตรเยอะเลยนะโอ้โหอ่ะโอเคครับขอบคุณครับฝากนะครับลองมาดูครับร้านนี้ถือว่าเด็ดในหมู่บ้านแถวนี้ครับแล้วก็บอกเลยว่าของจริงครับไม่ธรรมดา
เข้ามาให้ถูกแล้วกันบอก
เออเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้โอเคครับ
เข้ามาให้ถูกแล้ว